ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ นำข้อคิดจิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ วันนี้ จะนำเรื่องของภรรยา เจ็ดประเภท เอามาฝากท่านที่เคารพ ก่อนอื่นไปดูที่มาที่ไปก่อน ว่าเรื่องภรรยา เจ็ดประเภทเนี่ย มันมีความเป็นมาอย่างไง <laughs> ท่านครับ เอ่ยถึงยุคโน้น ในสมัยครั้งพุทธกาลโน้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รุ่งเช้าขึ้นเนี่ย จะเสด็จไปรับบิณฑบาต ทุกเช้าทีเดียวแหละ มีเช้าวันหนึ่ง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปรับบิณฑบาตที่บ้านของ อนาถบิณฑกาเศรษฐี พอไปถึงแล้ว ท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐีก็ เข้ามาเฝ้าพระองค์ ในขณะนั้น ภายในบ้านของอนาถบิณฑกาเศรษฐี <laughs> มีเสียงอื้อทึกคึกโครมเสียงอื้ออึงกันหนึ่งไปหมดเลย นะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสถามอนาถบิณฑกาเศรษฐีว่า ท่านข้าบดี ทำไมในบ้านของท่านจึงมีเสียงอื้ออึงอย่างนั้น เนี่ยพระองค์เห็นแล้วทรงสงสัยว่าทำไมมีเสียงอื้ออึงแบบนั้น ท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐีก็ ทูลไปบอกว่าที่เสียงอื้ออึงนั้น เป็นเสียงของ สะใภ้ในเรือนของ หม่อมฉัน คือนาง สุชาดา นางสุชาดานี่หม่อมฉันรับมาจากตระกูลของเศรษฐี เอามาเป็นสะใภ้ในเรือน แต่ว่า นางเป็นคนที่ไม่เชื่อฟังใคร ไม่เชื่อฟังทั้ง พ่อแม่ของสามีไม่เชื่อฟังสามี ตลอดทั้งข้าทาสบริวารเขาจะเอตโรอื้ออึง ไปหมดทุกคน เรียกว่าไม่ให้เกียรติไม่ให้เคารพผู้ใด จึงพูดเอะอะโวยวายดังที่พระองค์ ทรงได้สดับนั่นแหละพระเจ้าค่ะ <laughs> นี่ อนาถบิณฑกาเศรษฐีทูลอย่างนั้นนะครับ เสร็จแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ตรัสบอกว่าถ้าอย่างนั้น ลองไปเรียกนางเข้ามาหน่อยสินะ แล้ว ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ให้ สาวใช้ไปเรียกนางสุชาดาเข้ามา เฝ้าพระองค์ นางก็มานะ <laughs> พอไปเรียกมานางก็มา มาเสร็จปุ๊บนางก็มานั่งอยู่ที่สมควรแห่งหนึ่ง แล้วพระองค์ก็ ตรัส กับนางสุชาดาไปบอกว่า นี่น้องหญิงภรรยาเจ็ดประเภทมีภรรยาเสมอเพชฌฆาตภรรยาเสมอโจร ภรรยาเสมอนายภรรยาเสมอมารดา ภรรยาที่เสมอกับน้องสาว ภรรยาเสมอ กับเพื่อนแล้วก็ภรรยาเสมอกันกับ ข้าทาสบริวารนี่เธอเป็นภรรยาประเภทไหนหรือ พระองค์ตรัสถามนางสุชาดาอย่างนี้นางทูลไปบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่พระองค์ตรัสมานั้นหม่อมฉันยังไม่เข้าใจ ขอพระองค์ได้ได้แสดงรายละเอียดให้หม่อมฉันได้รับทราบหน่อยพระเจ้าค่ะ นางอยากจะฟังรายละเอียด ว่าที่ตรัสมาสั้นๆนั้นนางยังไม่เข้าใจ พระองค์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองฟังดู จากนั้นพระองค์ก็อธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนบอกว่าภรรยานั้นมันมีอยู่เจ็ดประเภท ภรรยาประเภทที่หนึ่งนั้นทำตนเสมอกับเพชฌฆาตเป็นผู้ที่มีใจโหดร้ายทารุณ ไม่มีความเอื้อเฟื้ออารีต่อผู้ที่เป็นสามีเลย เรียกว่าใจขาดเมตตาธรรมนี่เรียกว่าภรรยาเสมอกับเพชฌฆาต ประเภทที่สองนั้น ที่บอกว่าภรรยาเสมอโจรนั้นหมายถึงภรรยาที่ ไม่รู้จักรักษาทรัพย์ของสามีที่แสวงหามา เมื่อสามี แสวงหาทรัพย์มาแล้วเนี่ยนางกลับเป็นคนยักยอกทรัพย์เอาทรัพย์ไปซ่อนเร้นเอาไปใช้ส่วนตัวหรือไม่ก็เอาไปเล่นการพนัน อย่างเนี้ย เขาเรียกว่าภรรยาเสมอโจร ภรรยาประเภทที่สามนั้น คือภรรยาเสมอนาย ภรรยาเสมอนายนี่หมายถึง ภรรยาที่ทำตนเป็นผู้ที่มีอำนาจ เป็นภรรยาประเภทเผด็จการ ใช้อำนาจ ก้าวร้าวดุด่า <laughs> ไม่ไว้หน้าแม้กระทั่ง สามีตลอดทั้งไม่ไว้หน้าแม้กระทั่งบิดามารดาของสามีอยากจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในเรือน นี่เรียกว่าภรรยาเสมอนาย ภรรยาประเภทต่อไปคือภรรยา เสมอมารดาภรรยาเสมอแม่ภรรยาประเภท เสมือนกับแม่นี่หมายถึงภรรยาที่ทำตนเหมือนกับเป็น มารดา มีจิตใจรักสามี ห่วง ห่วงสามี สามีไปไหนมาไหนเกรงสามีจะไม่ได้อยู่ไม่ได้กิน เกรงสามีจะลำบาก คิดถึงสามี เสมือนกันกับมารดา คิดถึง ลูกของตนเองนี่ก็เรียกว่าปัญญาเสมือนกับมารดานะครับ ต่อไปภรรยาประเภทที่ห้าภรรยา เสมอน้องสาว นั่นหมายถึงภรรยาที่รักสามี ถือสามีเสมือนกับเป็นพี่ชาย ไม่เคยที่จะเอารัดเอาเปรียบ เป็นคนที่ห่วงหา คิดถึงสามีนับถือสามีเสมือนกันกับ พี่ชายที่เป็น สายโลหิตจริงๆนี่ ทำตนเหมือนกับน้องสาวที่ ทำตนกับพี่ชาย ไม่มีอะไรที่จะ กินแหนงแคลงใจ สามีตนเอง นี้เรียกว่าภรรยาที่ดีทำตนเหมือนกับเป็นน้องสาวของสามีต่อไปภรรยาประเภทที่หก คือภรรยาเสมอเพื่อน อันนี้ เป็นภรรยาที่เป็น มิตรที่แท้ เป็นมิตรแท้ของสามีเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตร ภรรยาประเภทนี้ ก็จะเป็นผู้ที่รักสามีด้วยจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เรียกว่าเป็นเพื่อนแท้ในเรือน นะครับ เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตาย มีธุรกิจอะไรหนักเอาเบาสู้ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเรียกว่า หนักช่วยกันหาบหยาบช่วยกันดึง นี้คือภรรยา ที่ทำตนเสมือนเพื่อน ภรรยาประเภทสุดท้ายเรียกว่า ทาสะภริยา <laughs> คำบาลี เป็นภรรยาเสมอทาสในเรือน ภรรยาเสมอทาสในเรือนนี่เป็นภรรยาที่ โอ้โห เคารพให้เกียรติสามีเป็นอย่างยิ่ง เคารพนับถือ พ่อแม่ของสามี เรียกว่า คนที่เป็นปู่เป็นย่านี่ สะใภ้ประเภทนี้ เคารพนอบน้อมนับถือปู่ย่าของตนเองเสมือนกันกับเป็นเทพในเรือน นี่ ภรรยาประเภทนี้เป็นคนที่รับงานหนัก งานอะไรมาในบ้านในเรือนไม่ว่าจะเป็นงานของสามีไม่ว่าจะเป็นงานของ ปู่ย่านางรับมาหมดเลย ทำตนเสมือนกับนางเป็นทาสในเรือน นี้ภรรยาประเภทที่เจ็ด นี่ น้องเอ๋ยน้องหญิง เธอเป็น ภรรยาประเภทไหนในเจ็ดประเภทนี้ <laughs> พอพระองค์อธิบายเสร็จ สอบถามนางสุชาดาเลยบอกว่าเธอเป็นภรรยาประเภทไหน นางอ้ำอึ้งตะลึงชิด แล้วทูลองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอพระองค์ได้โปรดจำหม่อมฉันไว้ว่า เป็นภรรยาประเภท เสมอทาสพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันจะทำตน เสมือนกับเป็นภรรยาที่เป็นทาสในเรือนพระเจ้าค่ะ นี่ นางทูลพระองค์อย่างนั้น นี่คือที่มาที่ไปของภรรยาเจ็ดประเภท ท่านที่เคารพครับติดตามดู ภริยาเจ็ดประเภทแล้ว อยากจะเรียนถามผู้ที่เป็นภริยาด้วยว่า ในเจ็ดประเภทนี้ ท่านเป็นภริยาประเภทไหน <laughs> กล่าวโดยสรุปอีกที่ภริยาสามประเภทแรกนั้นเป็นภริยาที่ไม่เป็นที่พึงปรารถนาของบุรุษ คือภริยาเสมือนเพชฌฆาตภริยาเสมือนโจร ภริยาเสมือนนาย ทั้งสามประเภทนี้เป็นภริยาที่บุรุษทั่วโลกไม่พึงประสงค์ ส่วนภริยาที่บุรุษทั่วโลกต้องการมีอยู่สี่ประเภทสุดท้ายก็คือภริยาที่ ทำตนเสมือน เป็นแม่ เป็นแม่บ้านที่ดีนะครับภรรยาที่ทำตนเสมือนกับเป็นน้องสาวของสามี ภรรยาผู้ที่ทำตน เสมือนกับ มิตรแท้ เป็นเพื่อนที่แท้จริงของสามี สุดท้ายภรรยาที่ทำตนเสมือนกับเป็น ทาส เป็นผู้ที่ รับใช้ภารกิจการงานทุกอย่าง เรียกว่าภรรยา เสมอทาส นี่ภรรยาสี่ประเภทนี้ เป็นภรรยาที่หายากและบุรุษทั่วโลกเขาต้องการ <laughs> ท่านที่เคารพครับ ท่านที่เป็นภรรยา ท่านเป็นภรรยาประเภทไหน <laughs> นี่คือสารดลชีวิตที่กิจในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม